ก็จะทำหน้าตายังไงครับถ้าเห็นของขวัญนี่นี่แล้ว อืม ร้อน Happy birthday to you
เอ้ยเปิดแล้ว
แทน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 
ตุ๊กตาครับ ดูครับคลานมาแต่ไกลเชียวครับ สวัสดีครับผมอ้ำ KSM คลิปนี้ผมจะมาทำของขวัญเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่โอนะครับ พี่โอเขาก็เป็นพี่ชายแท้ๆของผมเองนะครับ นี่ครับของขวัญ เป็นรองเท้าผ้าใบครับ ผมก็พาพอไปซื้อมาครับก็เอาไว้ให้พี่โอเขาเล่นตะกร้อหรือเล่นกีฬาอะไรก็ได้นะครับหรือเขาจะเอาไปทิ้งไปอะไรก็ได้ <laughs> ผมซื้อให้แล้วเขาจะทำอะไรก็ได้เรื่องของเขาครับถ้าผมจะให้ง่ายๆมันจะธรรมดาไปครับ คลิปนี้ผมก็เลยมีแผนแกล้ง จะมาทำของขวัญหลอกนะครับ นี่ครับ รองเท้าที่ผมจะเอามาทำของขวัญหลอกพี่โอครับ <laughs> เป็นรองเท้าเก่าแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งมันก็ติดดินติดอะไรเต็มไปหมดเลยครับนี่ผมก็จะเอามาทำแกล้งพี่โอครับ <laughs> ผมจะทำเป็นสองนะครับ รองเท้าเก่านี้ผมจะเอาใส่ในลังครับส่วนรองเท้าใหม่นี้ผมก็จะเอาใส่กล่องมันแล้วก็เอาใส่ในกระเป๋าเก่าอันนี้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ต่อไปผมก็จะเอาเทปกาวปิดนะครับเพื่อให้มันเปิดยากขึ้นครับจะได้ลุ้นนานๆครับ <laughs> และผมจะเอากล่องรองเท้านี้ใส่ไว้ข้างบนนะครับเพื่อให้เขาเปิดอันข้างบนก่อนครับ
Okay.
ก็จะได้ประมาณนี้ครับกระเป๋าอาจจะดูเก่าหน่อยนะครับ <laughs> ต่อไปผมก็จะมา เอารองเท้าเก่าใส่กล่องหลายๆชั้นเลยนะครับเพื่อให้มันลุ้นดี <laughs> ใส่ลงไปเลยครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับสามชั้นครับ กล่องก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ <laughs> ถ้ามันเล็กขึ้นเรื่อยๆก็ใส่ไม่ได้ครับมันต้องใหญ่ขึ้นอยู่แล้วครับ <laughs> ปิดท้ายด้วยชั้นที่หกครับกล่องใหญ่เลยครับ ใส่ลงไป ต่อไปก็รอดูนะครับก็จะทำหน้าตายังไงครับถ้าเห็นของขวัญนี่นี่แล้ว
ไอวีดีโอเลยนะตัว
วิดีโอกี่เรา
ครับวันเกิดพี่โอก็นี่ครับได้เชฟภูครับมาจากบ้านแสนสนุกครับ
<laughs>
<laughs> ทำเมนูอะไรครับ
วันนี้ผัดไก่ครับผมผัดกะเพราไก่ มันเป็นสูตรจากสูตรลับครับบอกไม่ได้ครับสูตรนี้สูตรลับแบบ ไปเลย ใส่พริกลงไปนะครับใส่ไปเลย น้ำมันโต๊ะครับ สกอร์ครับซูก้าครับ ไม่ถึงผัก
ตอนนี้ กลิ่นของผัดไก่นั้นหอมเหลือเกินครับ ได้กลิ่นแล้วน้ำลายไหลครับ
สุดจัด
เชฟภูตัวอย่างครับ
สิบรอบครับผม
ตอนนี้ก็สุกได้ที่ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม ร้อน <laughs> อร่อยมากๆครับท่านผู้ชมแซ่บจัดจ้าน เนื้อของไก่นุ่มเหนียว กำลังดีเลยครับ
ธรรมดาบ้านไปจังนี่เลยแต่ปลูกบรรดาอ้อย
ไปอยากจะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy
happy birthday to you.
เย้
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมีของขวัญมาให้พี่โอนะครับ
เอ้ยใหญ่เลย
มอบสั้น
ไหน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 อ่ะ
เอาแม่มอบอันนี้
มาก่อนมอบมอบอ่ะ
ลักก็เกินดักดัก
อ่ะ
เบารอได้ไหม
นี่ครับเป็นของขวัญที่ผมเอามาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่โอนะครับ
ไหนมอบกันเอ้ย
อันนี้ไม่ใช่ผู้สนับสนุนผมนะครับ อ่ะเปิดเลย
เอ้ยเปิดแล้ว
แทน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 
เย่
สเดบอ
เก็บเป็น
แทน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 
เห็นกล้องไหมดิเห็นกล้องไหมแจ๊ด
เห็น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 
อะไรวะ กล้องเลย
หลายชั้นเหลือเกินครับท่านผู้ชม
อะไรวะ
กลองอีกแล้ว
สามกล่องผ่านไปครับ
นาแกจบ
นะรอ
แม่ให้นาเนี่ย ไม่รักได้แต่กล้องดิ ลงตี
แล้วกว่า
มาดูกันครับว่าจะเป็นอะไร
ทำมันบ้านได้ไงเนี่ย
แทนแต่ กล้องดิ
เดี๋ยวยกสูงหน่อยยกสูงหน่อยยกสูงหน่อย
แกะเออ
เห็นด้วยเออตรงนั้นแหละวางตรงนั้น
อันนี้คืออะไรอีก
เออ
ท่านผู้ชม
โอ้ยแถมโคลนมาด้วย
เป็นรองเท้าเก่าครับ เป็นไงชอบไหม
มีโคลนขี้ไก่ติดมาด้วย โอ้ยอันแกลังมันกล้องอะไร
อันนี้ครับ
เย่
มาลองแกะดูกระเป๋าครับ
กระเป๋ามันมันกระเป๋าติดนี่ โอ้ เบนเทนเด็ด ไม่พระเดินตะเกือกเบนเทน
โอ้นันยางไม่นะ
ไม่
<laughs>
นี่เป็นรองเท้าของผมเองครับ
จะใส่ยังไงเนี่ยสีแดงของชอบ
ไม่ ก็ไม่
ไหนใส่ดูใส่ลอง
เลย
ก็ไม่ทาเด้อนันยางซีซอ
ลองลองมา
อันนี้อะไร
นะ
ก็อันนี้รู้สึกว่ากล่องมันจะ
ก็ไม่ทาเด้อตีนันยางซีซอเอาไว้
เย้
เย่
บ้าไปได้เหรอ
เนี่ยดูดิ
ไอ้ตาบ้านบ่เป็นไงบล็อกเดียนเลย
แทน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 
เอ้ยอย่าบอกซีซอไอ้พวกนะ
นี่ครับเป็นรองเท้าผ้าใบ เอาไว้ให้พี่เขาเล่นกีฬาเล่นตะกร้อครับ จะทำอะไรก็ได้ครับจะเอาไปทิ้งผมก็ไม่ว่าอะไรครับ
ใครจะเปียกต้น
<laughs> เพราะผมให้เขาแล้ว
ใครจะเปียกต้นส้มพื้น
รับอะไรดักลองโยเรียนอีนะตัวโหตัวตราวะ
เออ โอ้พอเจียเลย
พอดีไหม
อืม
เอออยู่
เออ
เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้าง
ล่างเว้ย
สบายมากเลย มันไม่เหมาะกับหนังหน้าเลย
<laughs>
โยโอ้ติงซีซอไอ้โยนะ
รองเท้า
เข้าเข้ากับสีผิวมากเลย
เออ
ดูครับ ดูลีลาเขาครับไม่ธรรมดาครับ จะได้กินไหมวันนี้นี่
แต่หมายังงงอ่ะหมางง <laughs>
เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับคนนี้
อ่ะอ่ะ
เอาตุนเจียละอสนกสกสบายเจีย
ดีมากเลยครับมารยาท
เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม ดูครับคลานมาแต่ไกลเชียวครับ
เราอ่ะ
เจีย สงบสุขสบาย ให้อยู่ดีมีสุข
ไหนๆคลิปนี้ก็เป็นคลิปของพี่แล้วฝากปิดกล้องให้หน่อย
แล้วปิดยังไงล่ะกล้องนะ
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่ ให้พี่พูดปิดกล้องนะ
ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ